ดูเหมือนว่าเสื้อในตัวนี้เนี่ย เป็นเสื้อเดียวกับตัวนี้เลยนะ สงสัยว่าเราสองคนเนี่ย มีเมียน้อยเป็นคนเดียวกันแล้วล่ะ ฮัลโหลที่รัก ได้ยินผมไหมอ่ะ ตรงนี้สัญญาณไม่ค่อยดีเลยอ่ะ ฮัลโหล ที่รัก ฮัลโหล ที่รัก เอามือของคุณออกจากก้นผมด้วยครับ ผมไม่ได้ชอบผู้ชายครับ ที่รัก
หลง นี่หลงกลับมาจากต่างจังหวัดแล้วเหรอ
ใช่คิดถึงเขาไหม
คิดถึงสิ
ผมมีช่อดอกไม้มาให้คุณด้วยนะ
ขอบคุณนะ น่ารักจังเลยอ่ะ นี่มันคืออะไรอ่ะหลง
กางเกงในผู้หญิงหรือเปล่า
แก้มรู้ว่ามันคือกางเกงในผู้หญิงแต่ที่อยากรู้เนี่ยมันมาอยู่ในกระเป๋าของหลงได้ยังไง
หลงไม่รู้นะ
คุณหลงคะขอบคุณมากสำหรับเรื่องเมื่อคืนค่ะ มันหมายความว่าไงหลงอธิบายมาสิ
เฮ้ยแก้มหลงไม่รู้จริงๆนะ ก่อนหน้านี้หลงก็อยู่บนเครื่องยังไม่ได้ไปไหนเลย
นิดหรือว่าหลงแอบไปมีอะไรกับพนักงานบนเครื่องบินใช่ไหม
ไปกันใหญ่แล้วแก้ม หลงไม่รู้จริงๆนะว่ามันอยู่ในกระเป๋าหลงได้ยังไงอ่ะ
หยุดแก้ตัวได้แล้วแกไม่อยากฟัง ช่อดอกไม้เนี่ยเอาคืนไปเลยนะ หืม
แก้ม แก้ม แก้ม
ออกไปเลยนะ
แก้มใจเย็นก่อนสิ หลงก็ไม่รู้เหมือนกันว่ามันเกิดเรื่องแบบนี้ได้ยังไง กางเกงในตัวนั้นมันอาจจะมีใครวางอยู่แล้วหลงไปนั่งทับก็ได้
พอเหอะหลง มันไม่มีทางเป็นไปได้หรอก ที่หลงจะนั่งเฉยๆแล้วมีกางเกงในเนี่ยมันติดกระเป๋ากางเกงหลงมาแบบนี้เนี่ย อ๋อแล้วที่หลงไปต่างจังหวัดเนี่ยแอบไปหามันมาด้วยใช่ปะ
หลงไม่ได้ไปหาใครทั้งนั้นแหละแก้ม หลงไปทำงานจริงๆ
มันคงส่งข้อความมาหาแล้วล่ะสิ
ส่งข้อความอะไรแก้มดูสิ
ที่รักฉันคิดถึงคุณจัง ไอ้เลว
อย่าลืมเอา กางเกงในเมื่อคืนมาคืนด้วย ไม่งั้นจะไม่ครบเซ็ต เฮ้ย นี่มันเรื่องบ้าอะไรวะ
แกไม่คิดเลยนะว่าหลงเนี่ยจะเลวได้ใจขนาดนี้เนี่ย
ไม่ใช่แบบนั้นนะแก้ม
ขอให้โชคดีนะรักกับมันไปนานๆ
แก้ม นี่แก้มกำลังเข้าใจผิดนะ
แก้มเข้าใจอะไรผิดตรงไหนล่ะหลง ถ้าแก้มจะเข้าใจผิดเนี่ยคงมีแค่เรื่องเดียว คือเรื่องที่แก้มแต่งงานกับหลงแล้วมาใช้ชีวิตอยู่กับหลงแบบนี้เนี่ย เอาคืนไป
แก้ม เดี๋ยวก่อนสิแก้ม นี่มันเรื่องบ้าอะไรวะเนี่ย วันนี้มึงได้เห็นดีกับกูแน่ชั่ว
อะไรของมึงวะ ปล่อยกูนะเว้ย
มึงอย่าคิดนะเว้ยว่ากูจะใจเย็นกับคนอย่างมึงอะ
กูบอกให้มึงปล่อยไง ปล่อย
หลง นี่หลงทำอะไรอ่ะปล่อยนะปล่อยบอกให้ปล่อยไง
นี่แก้มรู้จักมันเหรอ
ใช่ ทามเขาเป็นเพื่อนร่วมงานของแก้มเองอ่ะ หลง หลงอย่ามาสร้างความวุ่นวายที่นี่นะ แล้วตอนเย็นเนี่ย จะมีทนายเข้าไปหาหลงไปคุยเรื่องการหย่าของเราสองคนด้วย
ไม่มีกันหย่าอะไรทั้งนั้นแหละแก้ม หลงไม่ได้นอกใจแก้มไอ้ชั่วนี่ต่างหากเป็นคนสร้างเรื่องขึ้นมาทั้งหมดอะ
แก้ม ทำขอตัวก่อนนะ
หยุด มึงไม่ต้องไปไหนทั้งนั้น มึงบอกเมียกูก่อน ว่ามึงเป็นคนเอากางเกงในมาใส่ไว้กางเกงกู
หลง นี่หลงพูดบ้าอะไรของหลงเนี่ย
มึงบอกมาดิวะ
หลงแกบอกให้ปล่อยไง ไทม์ แก้มขอโทษสำหรับเรื่องทุกอย่างที่เกิดขึ้นด้วยนะ เดี๋ยวแก้มจะคุยกับหลงเอง
ทำสบายเลยแก้ม แก้มเคลียร์แฟนของแก้มให้รู้เรื่องก่อนเถอะ
นี่แก้มจะปล่อยมันไปทำไมอ่ะ ความผิดทุกอย่างมันเป็นคนทำนะ
ความผิดทุกอย่าง หลงเป็นคนทำนั่นแหละ
อะไรนะ
หลง ความรักของเราสองคนเนี่ยมันจบไปแล้ว ที่ผ่านมาเนี่ย แก้มทั้งรักแล้วก็ซื่อสัตย์กับหลงตลอด ขนาดไทม์เขาชวนกินข้าวตั้ง 2-3 ครั้งแก้มยังไม่ไปกับเขาเลย มันจบแล้วหลง หลงออกไปได้แล้ว
แก้ม ฟังลงก่อนสิ
แก้มบอกให้หลงออกไปไงก่อนที่แก้มเนี่ย จะเรียกคนมาลากคอหลงออกไป
โถ่เว้ย
ขอบคุณค่ะ
เดี๋ยวครับ
คุณมีอะไรหรือเปล่าคะ
นี่คุณเป็นใครครับ คุณช่วยอธิบายให้ผมฟังหน่อยได้ไหมครับ ว่ารูปของคุณเนี่ย ไปอยู่ใน Messenger ของผมได้ยังไง
ฉันไม่รู้ว่าคุณพูดเรื่องอะไรนะคะ แต่นั่นไม่ใช่รูปฉันหรอกค่ะ
ก็ได้ครับ งั้นผมเนี่ยจะปริ้นรูปนี้ติดให้ทั่วบริษัทของคุณเลย แล้วก็ตามหาว่าคนในรูปนี้เป็นของใคร
ฮะ อะไรนะ
ให้มันรู้กันไปเลย ว่าสร้อยเนี่ยเป็นของใคร และผมก็อยากรู้เหมือนกัน ว่าคนในบริษัทของคุณเนี่ยจะคิดยังไง
อย่าทำแบบนั้นเลยนะคะ ขอร้องค่ะ
งั้นคุณช่วยอธิบายให้ผมฟังว่ามันเกิดเรื่องอะไรขึ้น
คือคุณทามอะค่ะ บังคับให้ฉันส่งรูปนั้นให้คุณ เพื่อให้คุณกับคุณแก้มเข้าใจกันผิดค่ะ
อ๋อ แล้วนี่สรุปคุณเป็นใคร
ฉันชื่อไอซ์ค่ะ เป็นเลขาของคุณทามค่ะ
อ๋อ แสดงว่าแผนการทั้งหมดนี่เป็นของไอ้ชั่วนั้นใช่ปะ
ใช่ค่ะ คือคุณทามอะค่ะ เขาตกหลุมรักแฟนคุณมานานแล้ว แล้วเขาอะค่ะอยากทำลายชีวิตคู่ของพวกคุณ
แล้วมันก็ทำสำเร็จด้วย นี่ว่าแต่คุณได้อะไรจากมัน
ฉันก็ไม่รู้เหมือนกันค่ะ แต่ถ้าฉันไม่ทำตามคำสั่งเขา ฉันจะโดนเขาไล่ออกนะคะ
โห นี่คุณไม่ใช่แค่จะโดนมันไล่ออกนะ นี่คุณยังโดนมันแบล็กเมลแล้วโดนใส่ร้ายอีก
จริงเหรอคะ ฉันก็ไม่รู้เหมือนกันค่ะ ตอนนี้ฉันกลัวเหมือนกัน
ไม่เป็นไรนะคุณ ตอนนี้มันยังไม่สายที่จะแก้ปัญหา แต่คุณต้องช่วยผมนะ
ยังไงคะ
ตอนนี้คุณยังใส่เสื้อในตัวนั้นที่ส่งให้ผมอยู่หรือเปล่า
ใส่ค่ะ
งั้นคุณถอดออกซะ
ฮะ อะไรนะ
คุณครับ
อ้าว นี่คุณยังอยู่อีกเหรอ ผมนึกว่าคุณกลับไป แล้วก็เลิกทำให้ภรรยาของคุณขายขี้หน้าคนอื่นแล้วเนี่ย
เรื่องที่คุณพูดมามันก็ถูกนะครับ ผมแค่อยากจะมาขอโทษคุณเฉยๆวันนี้ วันนั้นเนี่ยผมน่าจะจำผิดคนนะครับ ผมขอโทษจริงๆนะครับ ยกโทษให้ผมด้วยนะครับ
อะไรของมึงเอาไป เออรู้แล้ว
ถ้าคุณไม่ติดใจอะไรแล้วผมขอตัวกันนะครับ
อะไรของมันวะ เออวะเนี่ย เอาแก้ม <laughs> จะไปไหนเหรอ
แก้วจะออกไปข้างนอกค่ะ
เออวันนี้ทำใส่เสื้อตัวใหม่มาแก้มช่วยดูหน่อยดินะ เป็นไงบ้างอะดูดีไหม ดูดีปะ
แป๊บนึงนะ
มีอะไรเหรอ เฮ้ย มาได้ไงวะ
เฮ้ยคุณไทม์ ดูเหมือนว่าเสื้อในตัวนี้เนี่ย เป็นเสื้อเดียวกับตัวนี้เลยนะ สงสัยว่าเราสองคนเนี่ย จะมีเมียน้อยเป็นคนเดียวกันแล้วล่ะ เฮ้ย เอาไงดีล่ะทีนี้ รอไปคืนเจ้าของพร้อมกันเลยดีไหม เรื่องที่มึงสร้างมาทั้งหมดอ่ะ มันจบแล้ว
นี่ ชุดชั้นในทั้งหมดนี้เป็นของเลขาคุณทาม
เออ คือแก้ม คือมันไม่ใช่อย่างที่แก้มเห็นนะมัน คือเขาใส่ร้ายผมอะ
นี่มึงเอาเวลาแก้ตัวไปหางานใหม่ทำไม่ดีกว่าเหรอ เพราะว่ากูก็ไม่แน่ใจว่ามึงยังจะทำงานที่นี่ได้อยู่หรือเปล่า เพราะว่าเรื่องนี้ ถึงหัวหน้ามึง
แก้ม แต่ที่ผมทำไปทั้งหมดอะผมชอบคุณนะแก้มนะ
มึงก็แค่ผู้ชายโรคจิตที่ไล่ตามผู้หญิงไปวันๆมึงรีบไสหัวไปซะ ก่อนที่กูจะทำอะไรมึงไปมากกว่านี้
โถ่ย
ขอบคุณไอซ์มากเลยนะครับที่ยอมร่วมมือกับผม เรื่องงานเนี่ยคุณไม่ต้องเป็นห่วงเลยนะครับ เดี๋ยวผมเนี่ยจะบอกให้หัวหน้าคุณไม่ต้องไล่คุณออก เพราะว่าคุณไม่ได้มีเจตนาที่จะทำเรื่องนี้
ขอบคุณมากนะคะ
คุณไปทำงานต่อเถอะ ทีนี้คุณก็เข้าใจเรื่องทุกอย่างแล้วนะ
หลง แก้วขอโทษนะที่เข้าใจหลงผิดอ่ะ
ฟังผมนะแก้ม ต่อให้โลกใบนี้เนี่ยจะมีผู้หญิงสวยสักกี่คน ผมก็ไม่มีวันที่จะนอกใจคุณ เพราะว่าผมเนี่ย รักคุณแค่คนเดียว และผมก็จะรักคุณตลอดไป
เออ ขอบคุณมากเลยนะ แต่ว่าตอนนี้เนี่ยหลงช่วยเอามือที่ถือกางเกงในออกไปจากหน้าแก้มหน่อยได้ไหม